สวัสดีครับวันนี้นะครับร้านสามยอดมอเตอร์นะครับจะทำการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องสีข้าวรุ่น เอส ที สอง นะครับซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้นะครับก็คือว่าสามารถที่จะสีข้าวได้แล้วก็บดปั่นธัญพืชได้ในเครื่องเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูองค์ประกอบหลักของตัวเครื่องนะครับ สำหรับด้านบนนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ข้าวเปลือกนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นช่องสำหรับปล่อยปล่อยข้าวเปลือกให้ไหลลงนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เป็นแกนเหล็กนะครับสำหรับหมุนปรับ ขัดข้าวนะครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับก็จะเป็นการขัดข้าวขาวมากนะครับถ้าทวนเข็มก็ขาวน้อยลงไปนะครับ ในส่วนของช่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับข้าวสารไหลไหลออกนะครับ ด้านล่างลงมานะครับก็จะเป็นช่องสำหรับ ปลายข้าวนะครับ ดูฝั่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับ ลำออกนะครับผม ในส่วนของหัวบดนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับเป็นกระบะสำหรับใส่ธัญพืชนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับปล่อยธัญพืชให้ไหลลงไปบดนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับธัญพืชไหลออกนะครับธัญพืชที่บดปั่นแล้วนะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะทำการทดสอบ สีข้าวเปลือกนะครับห้ากิโลกรัมว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ โดยนำข้าวเปลือกนะครับมาชั่งกิโลนะครับผม ก็ ชั่งได้ห้ากิโลกรัมเป๊ะเลยครับ จากนั้นนะครับนำข้าวเปลือกเนี่ย เทใส่ลงในกระบะ สำหรับสีข้าวนะครับ อืม โดยขั้นตอนต่อไปนะครับก็ทำการ เสียบปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กไฟที่ใช้ในครัวเรือนทั่วไปนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็จะเป็นการสับสวิตช์นะครับความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือว่าการสลับจากเครื่องสีข้าวไปเครื่องบดนะครับทำการสับสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้า สับสวิตช์ไปทางด้านขวานะครับก็จะทำให้เครื่องสีข้าวทำงาน ถ้าสับสวิตช์มาทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นการ บดปั่นธัญพืชนะครับ เราจะทำการจับเวลาไปด้วยนะครับ โดยเริ่มปล่อยข้าวนะครับก็จะทำการจับเวลา นะครับผ่านไปสองนาทีกว่าแล้วนะครับ เมื่อสีข้าวเสร็จแล้วนะครับ ข้าว ห้า กิโลกรัมนะครับ ใช้เวลาไป สามจุดสามห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการชั่งนะครับ ในส่วนของปลายข้าวนะครับ วันนี้ในส่วนของรำนะครับผม คือหน้าตารำที่ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำไปชั่งนะครับ จะเริ่มจากข้าวสารกันก่อนนะครับ ชั่งได้อยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นปลายข้าวนะครับ ชั่งได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมนะครับ หรือว่า สามขีดนะครับ ส่วนของรำนะครับ ชั่งได้อยู่ที่ สองกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาหาดูว่า เดี๋ยวมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของข้าวสารนะครับได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ นะครับของข้าวเปลือกนะครับ ในส่วนของปลายข้าวนะครับ คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับของข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ในส่วนของรำนะครับ คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของข้าวเปลือกนะครับ สรุปแล้วนะครับใน ข้าวเปลือกห้ากิโลกรัมนะครับเราจะสีข้าว สีข้าวแล้วก็จะแยกเป็นข้าวสารนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปลายข้าว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ลำนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรา จะได้ข้าวเปลือกนะครับถ้าเราสีข้าวเนี่ยจะสีได้ข้าวเปลือกเนี่ย จะสี ข้าวเปลือกได้อยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ จากนั้นนะครับก็จะนำ ลำนะครับที่ได้นะครับไปทำการบดนะครับมันจะเป็นลำหยาบหน่อยนะครับ ถ้าเราจะอยากได้ลำละเอียดนะครับต้อง นำไปบดก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการสับสวิตช์ไปทาง เครื่องบดปั่นธัญพืชนะครับ ไปทางด้านซ้ายนะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะได้รำละเอียดแค่ไหนนะครับ นี่ครับรำที่ได้ ละเอียดประมาณรำอ่อนนะครับผมไปเลี้ยง